สบายดีพี่น้องสบายดี ลุงพลจะมาปิ้ง บาร์บีคิวมาเนี่ยกับฝนกำลังตก แต่ว่าอากาศดีไปเลย บ่หนาว มันกำลังตกลิ้นพี่น้องโอ้ย ตรงน้ำ ตรงน้ำเอ้ยพุดพัก โอ้ยคักคักคักฝนตก บกพักปิ้งบาร์บีคิวอยู่นอกเลยนะพี่น้องเอ้ย ปิ้งเห็นลาบก็ ใส่เทอร์กี้บ่มีหยัง เทอร์กี้เลยชิคเก้น เทอร์กี้ก็มัน ปิ้งลาบพี่น้อง ปิ้งเลยพักกินลาบ อืมคักคัก โอ้ยฝนตกคัก ยังสิเต็มทางเลยนะ โอเค โก่งเลย เปลี่ยนทางใหม่ แล้ว ร้อน หดผัก โอ้ผักฝนตก อืมพอดีใกล้แล้วละใกล้จะโอเคละ กินลาบพี่น้องพี่น้องเลย กินสุกแน่บ่สุกแน่ โอเคโอเค โอ้ยขักลายฝนตก นี่ถังหนึ่งแล้ว เตรียมถังมารอเมียเนี่ย เก็บน้ำฝนเมีย น้ำฝนไว้หดผักพี่น้องเลย ฝนตกคักหลาย ตกตกบ่มีลมมันตกดน ตกลิ้นเนาะ นกหลายหลาย จัดที่จัด กระเดือนออกหลายไปทั้ง อืม คักคักคัก เอ้ย เลยพี่น้องเลย บาร์บีคิว กินให้ลาบพี่น้องเลย วันอาทิตย์ วันพัก วันพัก วันหยุด หยุดจะได้อยู่บ้าน อยู่บ้านเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ปิ้งไก่ไว้ ลาบพี่น้องเลย อืม กำลัง เช้า กินกาแฟน้ำพี่น้องเลย หาก็ตื่น แปดโมงเช้า โอ้ยคัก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  ในน้ำลายอยู่นั่นมัน ขึ้นไปแล้วทางนึง ตกลงมาตกลงมา ปลูกผักมันกำลังเริ่มห่อนแล้วพี่น้องเอ้ย เดือนหก เดือนจูน
เก็บออกมันแบบน้อยใบมันน้อย ใบมันใหญ่มันลายเกิน จงไว้แต่สามใบสี่ใบแล้วก็พอ
ไปออกมันออกความยังไง
ให้หัวมันใหญ่ๆ
ใหญ่เด้อนะ
ใหญ่ซำได้บ่เบิ่งดู
เดือนหกกันเบิดเดือนนี่มันได้ลกแล้วบ่วะ
โอ้ใหญ่เด้อพี่น้องหัวมัน
เป็นเด้อ
บ่แม่นหัวมันหัวกระเทียมใหญ่อยู่
มาเนี่ยบ่ เย้เห็นบ่
เด้
เดี๋ยวจะได้กู้แล้วพี่น้อง
จังไรก็กู้ละ
ข้าวเดียวหนึ่ง
ข้าวเดียวข้าวเดียวจะปลูกแต่เดือนเดือนตุลาปีกายพุ่น เดือนนี้เดือน
เอาสโน่เลย ปลูกก้อนสโน่สิลง
พฤษภาแล้วเดือนไหนก่อน พฤษภาแล้วเดือนไหน มีถุนาว่ะ บ่จือ มันจนเดือนจูนวันที่หนึ่งเดือนจูนแล้วเดือนนี้ เดือนบ้านเราบ่เอิ้น
เบิดเบิดเดือนนี้อันได้ลกแล้วก็ว่าเนาะกู้แล้ว
อืมอืม ประมาณสองสามทิศก็กู้ได้แล้ว
ต้นหัวมันแกมใบมันก็สิเริ่มเหลืองลด
คันหัวมันแก่เกินมันก็แบบมันบ่อยู่ดนได้
ใบมันก็เหลืองกอยเขา
สีมันจะเหี่ยว
หลังจากมันเหลืองมันกอยเขาก็ถือว่าหัวมันแก่สมควรแล้วแก่
ใบมันเขียวๆอยู่เมียลุงพลกู้แต่ว่ายังอ่อนยังอ่อนอยู่ยังบ่กล้าใช่ การให้ใบมันเหลืองมันตายนะแปลว่าแบบเอาไปไว้วุ่นนึงก็ เหี่ยวไปแหละหัวมันน่ะ จะเอามะเขือลงอันนี้นะบัดนี้นะ
เกลือบ่เผ็ด
หลังจากกระเทียม เพชรเหลือสองต้น <laughs> จะเอามะเขือลงปลูกไว้กินตัวเหลืองๆมันพี่น้อง ตัวเขียวมีขายอยู่ แต่ตัวเหลืองเขาจะบ่มีขาย สตอก็บ่มีบางไปซื้อฟาร์มมงก็บ่มี พี่น้องสาวมงเขาจะกับเก็บอันอ่อนมันขายเขาบ่ได้เอาไว้แบบให้มันเหลือง
ก็เจ้าขายแล้วบ่จักเนาะ
โอ้ยเสียวหยังมาขายเนาะเขายังหาก็ลง
โอ้มีเด้ประกาศประกันเขา
เอออากาศมีอยู่ดอกแต่ว่า
เขาต้องขายแล้ว
แต่ว่าให้เป็น บ้านเนี่ยหรอ
เป็นประกาศคิวเขาก็ยังเก็บกิน
ของเฮาก็ยังได้กินอยู่ ปลาคิว
ช่วงสามสิบนี่ก็ หลายโพดผัก นี่ อันนี้ ถั่วผักยาวพี่น้อง มันเย็นบางหนึ่งยามมันตายอยู่
รอดตกลงว่ารอด
ถือว่าบ่ตาย ตายไว้เด้ที่บ่เย็นนี่ตายอยู่เด้แต่ต้นอันนี้ก็ มันบ่เย็นมันเย็นมันก็บ่บ่ตายดิ ใบกกมันได้ทิ่ม มันได้ทิ่มมันก็ได้ไปตำใส่ นั่นก็แซ่บเด้อ เนาะ ตำใส่บักหุ่ง อื่นฝนตกมื้ออื่น เกี่ยมตวงน้ำไว้ ไปจัดแต่บักหลายๆน้ำเอาน้ำพ่นหด
แต่ขี้คร้านตักนะ
เดี๋ยวบ่ได้ตักข่อยตัก
Alors, il t'a par contre, il a défilé une montre pour ce spectacle, il a dit, comme, comme ça sera le parrain. Il m'a dit, par contre, demande à Philippe de me la rendre, sinon je ne peux pas lui donner.
ผัวอีเออพ่ออีนั่น
เว้าภาษาจังวะ
Ouais, écoute, tout s'est bien passé, ça va. Ah ouais, ben, elle est fermée, la maternité, de ses collègues, elle dit,
สิบสองโมงตอนนี้มันบ่ได้ลุกมากินข้าวแล้ว
โอ้ยอะไรมันลุกบ่ลุก เมื่อวานนี้จะนอนอยู่หั่นแต่แท้มันยังแบบ ว่าลูกบ่มากินข้าว แย่มันกินหัวแห้ง
Comme je dis, moi, quand, quand je reviens, quand je reviens avec les frères à Pinel, je prends les petites routes, ça prend mon temps pour rentrer. C'est rallonge, c'est vraiment, moi, c'est un raccourci que je prends le
แล้วเด้ออันนี้ จะออกมา ใส่ที่ คือลองมึงดูคันมันบ่หลุดออกนี่เออ อยู่แน่ๆเลย คือเสียแต่มันหลุดออก
บ่รู้ดอกมันมีไฟช็อต
มันจะสูงขึ้นในต้นนี้เนาะดอกมันจะเป็นตลอดเวลา ปกติเอาไปปลูกอยู่ cemetery แล้วนี่นะไปปลูกอยู่ นั่นแหละ ลกกลับมาเอาตัวไม้ตัวงามไปปลูก เอาคืนมา ปลูกอยู่บ้าน ปลูกดอกไม้ ความใส่ใจนี่แหละ
อ่อนเลยนี่
จ้ามันฮ้อนโอ้ยลืมลงไป
จะมาอาบน้ำบ่อยากรู้
เออเฮ็ดไว้ให้ได้เด้ออันนั้นนะ เอา ตัดนั่นไว้นะเจ้าสิเฮ็ดแบบได้เอาไม้เอาไม้ทางข้างเอา บ่ได้กินแล้วขนาดเฮ็ดแบบนั้นนะแต่กี้มันบ่ได้มาอาบเดี๋ยวนี้มันมาอาบ มันก็ต้องการ swimming pool เนาะ แต่ว่าเป็นบ้านเฮาเขาบ่ให้ swim มากินเฉยๆโอเค
เจ้าของอ่างตัวนั้นมาใส่มันต่างหาก
โอ้ยมันสิไปเนาะพวกเขามักแนวนั้นเว้ย โอ้ย my pool โอ้ my swimming pool ว่ะ เจ้า เขาก็ที่แดดหดดีเว้ย
อืม
หดดอกไม้นี่
โอ้เห็นไหม
เห็นกันตลอดก็ยังบ่ลืมกันบ่นะก็ได้ เอากันอยู่
เดี๋ยวละ
อืม
เป็นผู้สุดท้าย
Yeah.
โอ้ เป็นผู้เป็นจุ่มกันว่า
เขาว่าสิใส่โฮ เอ้าว่ามาแต่ซั่น สิใส่ฮอเบิ่งคือสิโอเคอยู่นะเนาะ
เดี๋ยวสังขางเจ้านี่ตอนนึง
I know. <laughs> ไอเดีย เฮียลุงพลเด้อนี่เด้อ
แล้วก็รู้สิ
กันใน
ได้แล้วมันโอเค อืมสูหัวพี่น้อง เอาไปห่อยอยู่เทิง ไปเปล่าอยู่เทิงน้ำมันย่อยลงมา น้ำมันย่อยลงมาพื้นเปื้อนเบิด
เออฮันนี่ อืม คันมันบ่หลุดออกนี่ก็คือสิอยู่อยู่ค่ะมันเข้า
ไห้เลยเบบีนี่
ได้ละอือ ลูกเพื่อนบ้านหากก็ได้เกิดออกหอหมอมาเมื่อวานนี้มาก่อน หลานคนเดียวเด้อเนาะเฮอกันยังไงจ้ะ
ทั้งเมียทั้งอันพ่อ
ทั้งผัวทั้ง
ทั้งพ่อของผัวทั้งพ่อทั้งพ่อทั้งเมีย มาเต็มเมือน ในเบบีคนแรก
หลานคนเดียวคนแรกอีก ดีใจกัน
ทบซอยตรงหน่อยได้จะเปิด
อืม
ที่มาใส่
ตัวนั้นมันเป็นอินโด
โอ้ยฝนตกคักพี่น้องพี่น้อง สองสองมันจูนวันที่สอง ครับครับครับ ครับสาย โอเคพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ทุกๆคนที่เข้ามาชมรายการ คลิปลุงพล ขอบคุณหลายๆพี่น้องบ๊ายบาย
Je